ต่าย อรทัยไม่ยอมกินข้าวเพื่อให้ทุกคนสบายค่ะสำหรับนักร้องเสียงดีนะคะ ในอดีตนั้นก็เคยลำบากมาก่อนมากๆเลยแหละค่ะ ล่าสุดเธอเองได้เปิดเผยผ่านทางรายการหนึ่งนะคะว่า เคยเป็นสาวโรงงานได้เงินวันละหนึ่งร้อยหกสิบนะพ่อแม่แยกทางกัน ต้องอยู่กับคุณยาย เรียนจบมัธยมปลายแต่ไม่ได้เรียนต่อ หากย้อนไปตอนจบม หกใหม่ๆเนี่ยมันก็มีหลายปีนะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตอนนั้นค่าแรงเองอยู่ที่วันละหนึ่งร้อยหกสิบ บาท จริงๆตอนนั้นก็อยากเรียนต่อ เพราะว่าสอบเข้าที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบล แต่ด้วยความที่อะไรหลายๆอย่างไม่พร้อม จริงๆเนี่ยมีพี่น้องสี่คน เป็นน้องชายสาม เราเป็นพี่สาวคนโต น้องชายคนโตก็ไม่ได้เรียนจบแค่ป หก เพราะว่าเราลำบากมากๆ เราเป็นพี่น้องที่เสียสละให้น้อง ตอนเด็กๆเองก็คืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยาย แต่ช่วง สิบเอ็ด ขวบ คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน ซึ่งมีครั้งหนึ่งที่เราไม่มีเลยจริงๆ ลำบากมากๆ ก็มีแบบว่าต้องอดข้าวกันบ้าง เพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ทางด้านของสาวต่ายเองเธอก็อดทนและตั้งใจจนมีวันนี้ได้ ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยค่ะ